ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาอัปเดต OPPO Find N สาม Flip นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่อัปเดตจาก เอ็น สอง มานะครับ มาฟังสเปคกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ ครับ ตัวนี้ครับให้หน้าจอมาที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับ จอเป็นแบบ Super AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย nit รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับ จอด้านหน้าใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น สามจุดสาม นิ้วนะครับ ความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nit นะครับ ใหญ่กว่าตัวเดิมนะครับ ที่ สามจุดหกสอง นิ้วนะครับ ครับ ในส่วนของชิปนะครับ ให้เป็น MediaTek หมื่น มานะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเลยนะครับ แรมนะครับ ให้มา สอง รุ่นนะครับ สิบ จิก และ สิบหก จิก รอมให้มา ห้าร้อยสิบสอง จิก กล้องหน้านะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ ล้าน เป็นแบบดูโอนะครับ กล้องหลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ แปด เค เลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ให้มาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว้อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ ชาร์จเร็วทีเดียวเลย ในส่วนของราคานะครับ คาดการณ์ว่าอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ปรับเพิ่มจากตัวเก่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจในส่วนของชิปก็ดี หน้าจอก็ดีนะครับ แล้วก็กล้องที่ให้มา หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถ่ายรูปสวยๆ มันๆกันได้อีกยาวๆเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะรีบแจ้งให้ทราบนะครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า